นักวิ่งเขายังมีเตรียมพร้อมระวังแล้วก็ถึงจะไปเขาตั้งสมาธิตัวเองเนาะคนทำงานอย่างเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะอยากจะชวนทุกคนมาหายใจลึกๆสักหน่อยนึงให้มันแบบเหมือน โอเคฉันกำลังจะเริ่มแล้วนะวันนี้มันจะผ่านไปอย่างโอเค
Fastwork Podcast.
Heal ใจรายการที่จะชวนทุกคนมา Heal ตัวเองกันแบบ step by step ในเช้าวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาสู่รายการพอดแคสต์ Heal ใจเอาจริงๆกลับก็ไม่ได้นะ <laughs> นี่คือตอนแรกของพวกเราเลยนะคะ EP หนึ่ง อยากจะมาชวนดูเรื่องสร้างพิธีกรรมก่อนเริ่มงานให้เรามีพลังงานที่ดีไปในทั้งวันนะคะ พิธีกรรมในที่นี้ไม่ใช่สายมูแต่อย่างใดเนาะมันคือการที่เราเรียก energy ดีๆให้มาอยู่กับตัวเองก่อนที่เราจะไปลุยงานทั้งวัน ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ชีวิตฟรีแลนซ์อะฝ้ายว่ามันเหมือนการวิ่งประมาณหนึ่งเลยคือเป็นการวิ่งระยะไกลเนาะระหว่างทางเราก็จะเสียพลังงานเสียเหงื่อเสียอะไรไปกับมากมายนะคะเพราะฉะนั้นมันน่าจะดีถ้าเกิดเรามาใส่ใจจังหวะออกตัววิ่งจากเตียงนอนไปจนถึงโต๊ะทำงาน <laughs> กันสักนิดนึงว่าในไอระหว่างเส้นทางสั้นๆตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่เราทำได้แล้วก็ทำให้เราพร้อมอะทำให้เรารู้สึกว่า I'm ready to ไปแบบว่า get the job done แบบว่าทำทุกสิ่งอย่างในวันนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรามองนักวิ่งเนาะอย่างนักวิ่งเขายังมีจังหวะเตรียมพร้อมระวังแล้วก็ถึงจะไป ในจังหวะนั้นน่ะมันคือเขา set up แบบว่าตั้งสมาธิตัวเองเนาะคนทำงานอย่างเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝ้ายเลยจะลองแตกขั้นตอนออกมาเป็นช่วงๆเหมือนเป็นช่วงเตรียมพร้อมช่วงระวังแล้วก็ช่วงไปว่าเออแต่ละช่วงอะเราทำอะไรได้บ้างเนาะ ช่วงเตรียมพร้อมค่ะเอ่อในเตรียมพร้อมจะมีส่วนย่อยๆประมาณ สองสาม ช่วงนิดนึงเนาะเตรียมพร้อมอย่างแรกเลยฝ้ายว่ามันอยู่ที่จังหวะที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเลยนะคะจังหวะนั้นพยายามอย่าสนูสตัวเองเนาะเพราะว่าไม่งั้นเราจะตกอยู่ในห้วงแบบว่าไม่รู้จะหลับต่อไหมหรือเอ้ยเราเบลอเบลอเราตื่นหรือยังวะอย่างเงี้ยพยายามไม่สนูสตัวเองแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาในจังหวะของตัวเองนะคะโดยไม่ต้องดีดตัวเองแบบที่ลนลานโลกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในการ์ตูนหรือในหนังเพราะว่าทำอย่างนั้นมันก็รู้สึกแตกตื่นข้างในเนาะเฮ้ยเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆขึ้นมาตามตามจังหวะของเราเลยนะคะถ้าเกิดร่างกายมันเมื่อยล้ามันอะไรเงี้ยก็เออเออแบบว่า check up มันสักนิดนึงเนาะเพราะว่าก่อนเราจะไปใช้งานเขานะคะ เตรียมพร้อมขั้นถัดมาเรายังอยู่โซนนี้กันอยู่เนาะเมื่อตื่นแล้วลุกขึ้นมานั่งแล้วอะไรเงี้ยลองยืดเหยียดตัวเองสักหน่อย เอ่อแบบเหมือนเวลามันนอนมาทั้งคืนมันอาจจะเส้นยึดหรืออะไรต่างๆอะเนาะแบบว่าเฮ้ยปลุกเขานิดนึงแบบอืมออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็รับรู้ไอ้ความรู้สึกตรงตรงกล้ามเนื้อตรงนั้นที่มันเกิดการยืดมันเมื่อยมันตึงมันเป็นยังไงแล้วเออ รับรู้ความคลายที่เกิดขึ้นหลังจากเรายืดเหยียดตรงนั้นนะคะบางคนถนัดโยคะก็โยคะได้เนาะ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะแล้วก็ จังหวะตรงเนี้ยสังเกตเห็นว่าเราอะเริ่มขยับเนื้อขยับตัวแล้วเนาะเพราะฉะนั้นฝ้ายจะชวนทุกคนว่าลองทำอะไรที่เป็นการเอ็กซ์ไซส์ตัวเองทั่วๆไปเช่นจัดเตียงทำให้เตียงมันเออมันเข้ารูปเข้ารอยของมันสะอาดโอเคฉันรู้สึกว่าฉันเข้ามาสู่เฟสของความตื่นเต็มตาแล้วนะคะหรือว่าถ้าห้องยังมืดเดินไปเปิดม่านซะหน่อยเดินไปเปิดไฟซะหน่อยเพื่อให้สภาพแวดล้อมมันเรียก energy ให้เราได้เหมือนกันเนาะแบบว่าถ้าอยู่ทึมๆเหมือนเดิมมันอาจจะกึ่งหลับกึ่งตื่นนิดนึงนะคะเตรียมพร้อมขั้นสุดท้ายเลยคือเรียกสติตอนนี้ร่างกายเราได้แล้วนะแต่สติอ่ะอ่ะเอาหัวใจกับเอาสมองมาซิว่าเอ้ยเธอตื่นหรือยังวิธีนี้ฝ้ายว่ามันทำได้ง่ายๆผ่านการสร้างความสดชื่นด้วยแบบว่าสิ่งเบสิกในชีวิตเลยนะคือแปรงฟัน เอ่ออาบน้ำหรืออย่างส่วนตัวฝ้ายเองชอบดื่มน้ำสักแก้วใหญ่ๆหน่อยตอนเช้านะคะเพื่อให้เรารู้สึกถึงความสดชื่นที่มันลงไปในร่างกายเรามันจะเริ่มรู้สึกสดชื่นรู้สึกใจมารู้สึกเฮ้ยฉันตื่นแล้วละเช็คอินแล้วก็รับรู้ตรงนั้นนิดนึงเนาะไม่งั้นเราจะเหมือนทำพิธีกรรมแล้วก็ไม่ได้มาสนใจเลยว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันให้อะไรกับเราบ้างนะคะเช็คอินตัวเองว่าเออเออตอนนี้ฉันตื่นแล้วแหละโอเคเริ่มรู้สึกพร้อมละถ้าเป็นคนที่กินข้าวเช้าในแบบว่าก่อนเริ่มงานอะไรอย่างงี้นะคะก็ทานอาหารแบบที่ enjoy ความสุขเล็กๆตรงนั้นสักนิดนึงก็ได้เนาะหรือว่าถ้าใครไม่ prefer ข้าวเช้ามื้อใหญ่จะกินกาแฟก็ให้ใจของเราอยู่กับตรงนั้นน่ะหมายถึงว่าเฮ้ยเรา ดื่มกาแฟใช่ไหมแล้วก็ sensory ประสาทสัมผัสเราเอออุณหภูมิกาแฟเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงให้มันเกิดสติแหละเออถ้าพูดในทางพุทธมันอาจจะดูจริงจังแต่จริงๆมันก็แค่รับรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ฉันรับรู้รสชาติของมันแบบนี้เออมันให้พลังงานฉันแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ จบช่วงเตรียมพร้อมนะคะถัดจากนี้เหลือนิดเดียวแล้วล่ะเพราะว่าเรากำลังจะออกตัวเนาะ ช่วงระวังที่นักวิ่งเขาจะกระดกก้นขึ้นมาเล็กน้อยเฮ้ยเตรียมแล้วนะเตรียมกำลังจะออกแล้ว ขั้นเนี้ยมันจะเป็นช่วงใกล้ทำงานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะชวนทุกคนมาหายใจลึกๆสักหน่อยนึงให้มันแบบเหมือน โอเค ฉันกำลังจะเริ่มแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดวันนั้นมันวุ่นวายนะคะลองจด priority สักหน่อยนึงเหมือนกับว่าจด list เรียงลำดับหน่อยว่าวันนั้นนะฉันมีอะไรต้องทำบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เปรียบเสมือนนักวิ่งที่มองทางไปข้างหน้าว่าฉันกำลังจะผ่านจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามและจุดที่สี่ก่อนจะถึงเส้นชัย อันเนี้ยเราจะเห็นเหมือนภาพรวมของวันละแล้วก็รู้สึกพร้อมจะออกวิ่งแล้วเนาะ จังหวะที่ไป ก็คือไปลุยค่ะ <laughs> ไปนั่งที่คอมค่ะ เปิดคอมขึ้นมาอะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่างของฝ้ายเองอาจจะมีเทคนิคที่จังหวะประมาณ หนึ่งหรือสองนาทีก่อนเริ่มงานจริงๆ ฝ้ายอาจจะชอบที่จะปลุกตัวเองอีกสักช็อตหนึ่งด้วย เอ่อ ลูกอม แบบกินแล้วเฮ้ยมันเย็นรู้สึกว่าโอเคนี่คือสัญญาณบอกแล้วว่ามันกำลังจะลงมือทำงานแล้วนะ หรือว่าอาจจะฉีดน้ำหอมอ่อนๆของตัวเองที่เราดมกลิ่นแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ช่วยให้เราสงบ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่เป็นสัญญาณบอกว่าโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน วันนี้มันจะผ่านไปอย่างโอเค นั่นเอง อยากให้แต่ละคนได้ลองนะคะ ลอง explore วิธีต่างๆเหล่านี้ของตัวเองเนาะ บางคนจัดเตียงแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันตื่นยังไงวะแกอะไรอย่างเงี้ย แบบแต่อาจจะไปอินกับเฮ้ยแปรงฟันอย่าง enjoy ในยามเช้ามาก ไม่มีอันไหนผิดหรือถูกนะคะ อยากให้ได้ลองแล้วก็ได้สำรวจว่าเฮ้ยเรารู้สึกสดชื่นจากอะไรบ้าง แล้วก็ทดสิ่งนั้นไว้กับตัวเราเป็นเหมือนแมนนวลส่วนตัวเวลาเราตื่นเช้ามาทุกวันเนาะ ก่อนไปสตาร์ทวันทั้งวัน ตั้งสติก่อนสตาร์ท แล้วก็ขอให้วันจันทร์ของทุกคนเป็นวันที่ดีนะคะ ถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึกว่าทุกข์ใจอยากจะติดตามวิธีการ Healใจ Healร่าง Healสมอง Healใดๆนะคะ ติดตามได้ในทุกเช้าวันเสาร์เนาะ ทางทุกๆช่องทางของ Fastwork เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีแล้วเจอกันใหม่ค่ะ